จัดมาแล้วมาต่อไปค่ะมาชมต่อเลยคันนี้ลำดับที่ห้าสิบหกค่ะห้าสิบหกลำดับต่อไปมาชมคันนี้กับมาด้าคันนี้กับ Mazda CX สาม ค่ะปีสองพันยี่สิบเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี Skyactiv แอร์แบ็กเบสมีพันเคมีพีพีมีให้นะคะคันนี้ สองจุดศูนย์ เอส พี ค่ะ
สำหรับคนนี้นะท่านใดที่สนใจนะคุณลูกค้าค่ะมาดูมาชมกันเลยนะ เอส พี นะคันนี้ตัว เอส พี เลยนะคะท่านใดที่สนใจดูรถชมกันได้ค่าภาษีการชำระมีอยู่ สี่พันกว่าบาทตรวจสอบกันด้วย คันนี้ ขอดูหลังคาด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ค่ะ ด้านหลังคานี่เลยนี่เลยนะคะ
มีสลูป
ดูรถชมรถกันได้เลยนะคะ ดูรถชมรถกันได้เลยนะคะคันนี้เริ่มต้นกันที่ สี่แสนแปดหมื่น บาท ออนไลน์ขอบคุณค่ะให้บริการมาแล้วซื้อต่อกดรัวเข้ามาเลยนะออนไลน์มีมากกว่ามีเชลคาสี่แปดก็ศูนย์ก็สามก็มาแล้วสี่ก็สามก็ไปแล้วซื้อต่อไปต่อเลยค่ะก็สี่ก็หกก็แล้วค่ะห้าแสนบาทออนไลน์ซื้อต่อไปต่อเลยค่ะสี่พันออนไลน์ค่ะห้าแสนสี่พันบาทห้าแสนสี่พันบาทนับหนึ่งหกพันบาทประกันไปแล้วห้าแสนแปดพันบาทหนึ่งศูนย์ออนไลน์หนึ่งสองออนไลน์ค่ะห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแล้วค่ะห้าแสนสี่ก็มาแล้วห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนับสองห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันประกันไปแล้วหนึ่งปาละประมูลห้าหนึ่งปาละประมูลซื้อต่อไปเลยค่ะห้าหนึ่งปาละประมูลห้าหนึ่งปาละประมูลสองศูนย์สองสองออนไลน์ค่ะห้าแสนสองหมื่นสี่พันประกันไปแล้วห้าแสนสี่ประกันไปแล้วห้าแสนสองหมื่นสี่พันประกันแล้วค่ะห้าแสนสองหมื่นหกพันบาทแสนหมื่นหกพันนับหนึ่งแปดประกันไปแล้วห้าแสนแปดแสนหมื่นแปดพันนับหนึ่งแสนหมื่นแปดพันนับสอง
นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน อะไร อะไร นับหนึ่งนับสอง
ห้าแสนสามบาทประกันไปแล้วห้าแสนสามห้าแสนสองประกันไปค่ะแสนหมื่นสองพันแสนหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนหมื่นสองพันนับสองห้าแสนสามหมื่นสองพันบาทออนไลน์สามศูนย์สี่พันห้าห้าแสนสามหมื่นหกพันบาทแสนหมื่นหกพันนับหนึ่งแสนหมื่นหกพันนับสองห้าแสนสามหมื่นหกพันบาทออนไลน์สามศูนย์แปดพันค่ะสี่ศูนย์ค่ะห้าแสนสี่หมื่นสองพันบาทแสนสี่หมื่นสองพันนับหนึ่งแสนหมื่นสองพันนับสองห้าแสนสี่หมื่นสองพันบาทออนไลน์สี่พันหกประกันเวลาห้าสิบหกแสนหมื่นหกพันนับหนึ่งแสนหมื่นหกพันนับสองห้าแสนสี่หมื่นหกพันบาทออนไลน์สามศูนย์หนึ่งสามสามสี่แปดช่ออนไลน์ห้าสิบแปดแสนหมื่นแปดพันนับหนึ่งแสนหมื่นแปดพันนับสองห้าแสนสี่หมื่นแปดพันบาทออนไลน์ค่ะสามศูนย์ห้าศูนย์ออนไลน์ค่ะห้าแสนห้าหมื่นบาทห้าแสนห้าหมื่นบาทนับหนึ่งห้าแสนราคาไปแล้วห้าแสนห้าหมื่นสองพันแล้วค่ะห้าแสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันนับสองห้าแสนห้าหมื่นสองพันบาทออนไลน์สามศูนย์สี่พันค่ะห้าแสนห้าหมื่นสี่พันบาทสู้ต่อติดต่อเลยค่ะออนไลน์ไม่ต้องรอนะเดี๋ยวจะพลาดโอกาสในการซื้อนะคะเคาะไปแล้วนะคะคุณลูกค้ากดเข้ามาทีหลังนะไม่ได้รถนะคุณลูกค้าห้าห้าหกราคาเป็นค่ะห้าแสนห้าหมื่นหกพันละค่ะห้าแสนห้าหมื่นหกพันบาทนับหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันนับสองห้าแสนห้าหมื่นหกพันบาทออนไลน์สามศูนย์ห้าเก้าศูนย์กับลูกค้าออนไลน์ห้าห้าแปดแสนห้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันนับสองห้าแสนห้าหมื่นแปดพันบาทออนไลน์สามศูนย์ห้าสองเก้าห้าแสนห้าหมื่นแปดพันบาท
อะไร นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่งนับสอง อะไร นับหนึ่ง นับสอง อะไร อะไร นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่งนับสอง อะไร นับหนึ่งนับสอง อะไร
หกศูนย์นะคะห้าแสนหกหมื่นบาทห้าแสนหกหมื่นบาทนับหนึ่งห้าแสนหกหมื่นบาทนับสองห้าแสนหกหมื่นบาทออนไลน์สามศูนย์ห้าเก้าศูนย์ค่ะห้าแสนหกหมื่นบาทนับ
นับหนึ่งนับสอง
สามขายค่ะ
ตกลงขายค่ะในราคาห้าแสนหกหมื่นบาทออนไลน์หมายเลขค่ะสามศูนย์ห้าเก้าศูนย์ สามศูนย์ห้าเก้าศูนย์ค่ะประมูลได้ไปในราคาห้าแสนหกหมื่นบาทออนไลน์ขอบคุณค่ะ